นะการอาชีพเก่าฮะ
เออ
ก็ใช้ได้
แขนวาร์ป มาวะ เอาวะ เล่น เล่นกับโบบะทีม <laughs> อันนี้ใครวะ ไม่รู้จัก ไม่รู้จะฆ่าไม่กล้าฆ่า <laughs> อ๋อใครไม่รู้อันนี้ใครวะไอ้ ไอ้ <laughs> ดูแกล้งมันจะกลายเป็นแกล้งโบบะเปล่าวะ นี่ถอด
เชี่ยนี่จะบอกกันได้แล้วไอ้สัส
เสยหน่อย
อย่าหยิบมาโชว์เพื่อนกูนะ
แกล้งแกล้ง แกล้ง บาวดี้พิมพ์ F พิมพ์เดทว่ะ
เอาสายฟ้าใส่แอนดรอยไม่ได้เลย ใช่ไหมเท้าสายฟ้า
ไม่ได้ไม่ได้โอ้ Android มันไปได้ที่ไหน
ยุคนั้นมันต้องใส่อะไรนะทหารเนี่ย นักสู้
อย่า
แต่ก่อนใส่อาชีพมีผลนะมันจะ บางอาชีพไม่พุ่งไง
ตาเปลี่ยน ใช่ปะ
เออ
โอ้ย
ยูเบตนี่เกรียนจัด
นี่ก็มีของแร่นะการ นินจาใส่ไอ้ของที่มันเรียกไฟขึ้นมา
เฮ้ยไม่นะ
จบอย่างการ
อ่ะเอาละเอาละ
มาแกล้งโบบะ <laughs> นี่พี่โบเต้พี่โบเต้
ไอ้นี่มันคนไทยป่าวะคนไทยดิยูเฟก
คือใครว่าโบบะอะไรเด้อ
มันจะเป็นโบบะ family อ่ะเป็นแก๊งของพี่
ชูทาโร่
เคไกด์
แก๊งใครนะ
แก๊งของพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์อ่ะ
อ๋อ
ฟอกายเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่มันฟอกายเหรอ
เอ้ยดักไว้ดักไว้ดักไว้
ไกด์น่ารู้จัก
แสดงว่าคนดูเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
อะไรนะ
2,000ไกด์น่ารู้จักแก๊ง stream นี้ จักอยู่แล้วเลย
โอ้ยเขามาฆ่าเรา
อะไร
แก๊งเปียดฮาร์ล็อกเกอร์
เดี๋ยวนะโบบะ
รู้จัก
เนี่ยเขากลับมาเล่น
เออ
Getamped ไง
เขาเล่น Getamped อยู่
เอื้อโดนเลย <laughs>
เขาสตรีม Getamped อยู่เหรอ
ใช่ใช่คือเขาเหมือนกับว่าเขาหาเกม
เออ บิ๊กเล่นกับเขาอยู่นะ
อ๋อ
กลับมาเล่น
ไอซัมไทม์
เออไอซัมไทม์โปเต้
เขาชื่ออะไรวะลืม เออโปเต้โปเต้เอฟ มีใครอีกวะนี่ไงบาวนี่ไอ้บาวนี่เนี่ยไอเอฟ
ใช่ เจมเออ แล้วพี่เจมชื่อดีสักอย่าง
เฮียได้อะไรวะลืมดูเลย
ไปดีกว่ากู
อยู่เป็น
ไปแกล้งเขา
ใครเป็นคนบอกเขาไปอันนี้มาโหลดเล่นเนี่ย
ไม่เขาปกติเขาเคยเล่นอยู่แล้วไง
เขา นี่เอายานสแลชบวก3มาเลย
เออ
เฮ้ยเขาระวังระวังอย่าไปตรงกลาง อ๋อพี่เจมส์โดนละ
เขาว่าไง
ไป
เฮียเสียงไอเอ็มหัวเราะดังวะ
ไปหลบแล้วฉัน <laughs> พี่เจมส์ <laughs> ปั่นชิบหาย
โคตรปั่นแหละไอ้เหี้ย
<laughs> ไปปั่นเขา <laughs> ไป
หมัดที่อะไรโคตรจุกเลย
ฉันก็บอกเลยหมัดซัมโปให้กัน
ทะเลทำโปย
สลัม ตั้ม คือจะเล่นของ
เสด็จตาม
จะ
ล่วงอีกแล้ว ล่วงมากันไปยิงการไปยิงให้หน่อยดิล่วงอ่ะ
การเล่นการเล่นอยู่ในห้องปะเล่นอยู่ใช่ไหม
แป๊บนึง
มา
เอ้ยนี่มาแล้วหน่วยตำรวจ
โอ๊ย
หน่วยคดีเร็วอ่ะ
กลัวอะไรสิ
ของการเล่นตัวไหนวะตัวแซดเหรอ
อ่ะ
ไป ไปไป
เฮียการ์ดเฮีย
ไป
เน็ตตกไป
เฮ้ยไอ้ฮอก
ไอ้เหี้ยมีมอไซค์ด้วย
ไอ้สัตว์เลย
ตู้น้ำเฮีย ใครว่าตู้น้ำ มอไซค์
โอ้แล้วพวก
เสียงหัวเราะโคตรปั่นเลยไอ้เฮีย
แล้วทีม แล้วทีมโบบานี่ไปหมดก่อนเลยนะ
เฮียแม่งรถจักรยานแม่งเรียกมอไซค์ไอ้สัตว์
อะไร Android มาปั่นเนี่ยอะไรเนี่ย
มิกต้องใส่มิกต้องเอาไอ้นี่มาเล่นนะมิกมวยไทย
เอ้า ผมอย่าเลยเล่นเล่นเล่นอันเนี้ยปั่นสุดละไอ้รองเท้าสายฟ้า
เช็คไกด์
ตู้น้ำมันเซียนนะ
มาแล้วมาแล้ว ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตายท่าตาปูดไปเลยอนุมาน ไม่ดูน้ำมันดูแรงจังวะไม่แต่เลือดเขาอ้าว
เอาอยู่ตก
เออสวย <laughs> ตกเองกัน
เออ
ก็ไม่รู้ว่ามีคน คนดูคนอะไร
อ๋อเราเล่นอะไร อ่ะ
ไอคนที่เล่นอยู่ก็รู้ว่ามีแหละแต่ไม่รู้ว่าเปิด
คนดูเท่าไหร่อ๋อตอนนี้
2 วันมั้ง
181คน
ไม่มันจะมี 3 คน
เอ้ยของบาวนี่181นี่หว่าของ
เราเล่นเบสิกมาก
ของ stream มันช้ากว่านี่หว่า
ใช่ใช่ โอ้ยกล้วย
ว่างเอาเล่นอะไรดีวะ ที่ไม่ใช่ Android อะอะไรดีวะ
อ้อ
มีของแรงฮางไหมเท้าสเก็ตโรลเลอร์สเก็ตดีวะมิก
เห็นมาเล่นกล้วย
เท้าสเก็ตบอร์ดอะ
<laughs> เอ้ยเกือบตก เอ้
ถ้าใส่ skin ประยุกต์เข้าไปในห้องนี้น่าจะมีเหวอไอ้กูว่า
อย่าเลย
ไปดูบราวนี่ stream นี้ บราวนี่แม่งเล่นจอเล็กไอ้สัส
หลบทันไอ้เหี้ยเกือบโดน บอกแล้วตก
ไอ้เหี้ยเล่นกล้วย
ลื่นกล้วย โปเต้
ไอ้เหี้ยโคตรปั่นเลยไอ้สัตว์หัวเราะโคตรอร่อยอ่ะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยลื่นกล้วย ไอ้สัสไอ้เทพเหี้ยอะไรเนี่ย
เออ
กล้วย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เทพโคตรเหี้ยเลย เอามาเขาต้นหนึ่งยังมา เรียบร้อย
เรียบร้อยจบ
โค้กก็น่าเล่นเหมือนกันนะแม่โค้กอ่ะเอ๊ะยิงอย่างเดียววิ่งแล้วยิง
อะไรกล้วยเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นของโคตรกากเลยไอ้สัตว์
อ้อลื่นกล้วยเฮียปลายท่าพอดี มือวาร์ปก็ปั่นนะหน้าปั่นจริงเลย
มือวาร์ปก็ภาพตัด
ไอ้เหี้ยเล่นกล้วย
<laughs> เอ้ยแต่คือแบบทั้งบนคนโดนวาร์ปนี่ปั่นเลยนะ เอาเหลือพี่เจมส์ละ
ดูไลฟ์ดีกว่าฮากว่า
เอ้ยมิกระเบิดเวลาเลย
เออเอ้ยมันแต่ว่าใช้โดนยากนะ
เออถ้าโดนทีอะมัน เละเทะ
เออ
ถอยครับ
พี่เจมส์สู้ๆ
ไหนวะไอ้ตัวเจมส์สู้ๆนี่ตัวไหนวะ
<laughs> นี่ไงเด็กดีอ่ะ
อ๋อ
คือเหมือนกับว่าไอ
ใหม่มาเลยอะ
ไม่คือเหมือน
ยัง
ไอ้เหี้ยต่อยจนตาย
กับว่า ไอดีพี่เจมส์อ่ะเข้าไม่ได้ ไอพี่โปเต้ก็เลยให้ไอดีเด็กมาซึ่งของมันน้อยมากก็คือไอของฟรีของใหม่
อ๋อ ไอ้ดี
โหเด็กเลย
ไอ้ดีเจมส์นี่คือของเยอะปะ
ฮะไม่เยอะไม่เยอะ
ของเยอะไหม
ก็ของไอ้นี่คนเก่าเก่าเพิ่งมาเล่นนั่นแหละ
ของเยอะก็คือเยอะแจก30 วันนะไกด์
เออของเยอะ
เนี่ยมันทำอย่างเงี้ย
ใช่ปะ
รู้ทำอย่างเงี้ยดีมากนะเพราะว่าคนจะกลับมาเล่นเยอะ
มันนับด้วยเหรอของเนี่ย
ก็เวลาเนี้ยแหละใครมีไอดีเยอะเท่าไหร่
นี่แหละจะเกิดก็เวลานี้แหละมิกขายของหน่อยเร็ว
ขายของหน่อยเร็วเอาละครับทุกคนที่มาดูนี้ครับวันนี้เรามาเล่นกับโบบาที่กลับมาเล่นกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาในGetamped กัน <laughs> เดี๋ยวแล้วเขาจะมาดู channel เรานะ
บอกมิกไม่บอก <laughs> เล่นกล้วย
ลื่นกล้วย เนี่ยลื่นเนี่ยละ
เล่นกล้วย
ดูไป
เสียงหัวเราะแม่งโคตรโคตรได้ไอ้เหี้ย
<laughs> แล้วคุณเล่นตามเขาด้วยนะ
เอ้ยเอากูไปจากที่นี่ โอ้ย ไอ้กล้วย ไอ้กล้วย ไอ้ชิบไปหว่ากูเปิดแอร์ก่อน ไอ้เหี้ยกล้วยไม่คุยเหี้ย
เอาวะเอาวะ เอฟ
พี่เอฟ พี่เอฟจัด
ใส่ skin กับแฟดด้วยนะ
เอ้ยเสยว่ะ
แย่ วิ่งวิ่งตบแย่ลูก
<laughs>
เอาเรื่อง
แล้วเบิดเวลาเราไม่มีอ่ะ เราไม่มีจริงพูดจริงจัง
ไม่อันนี้ก็ได้หุ่นน่ะหุ่นระเบิดอะ
คุณอะไรฮะ
หุ่นที่เออ
นี่เหรอ ไหนไหน
เนี่ยมิกรู้แล้วตาหน้าใส่ตะขาบไปเล่นมิก
โอ้จะได้ยินเหรอ
เอาเราเอาฮา
ปุก <laughs>
นายู นายู
ขอ อย่า โอ้มันขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวเว็บจะทำใหม่เสร็จแล้ว
inbox ไป ก็แจ้งเรื่องบัตรประชาชนไปนะ
เดี๋ยวเราลองไปลองเฮ้ยเราคอมเมนต์ไม่ได้เลยว่ะมันต้อง login
ตก <laughs> สวัสดี
ไอ้เหี้ยมีคนตกไปคนหนึ่ง
อดคอนเทนต์เลยแบบ
third party
คอนเทนต์แบบโดดเอ็กแล้วเมื่อกี้ไม่ระเบิดไม่ติดเนี่ยด่านนี้แหละคอนเทนต์ต้องมา <laughs> คอนเทนต์ต้องมา ปุ้ม <laughs> ปู ปู <laughs> คอนเทนต์ต้องมา
ทำไมบางคนมันชอบคิดว่าเป็นเซิร์ฟเถื่อนกันปะ
ไอ้ระเบิด
มันไม่มี
ไอ้ระเบิดหุ่นยนต์
ไอ้โป้ อ๋อเราเล่นอะไร <laughs> อันนี้ โอเคป่ะ พัดลม เนี่ย
ต้องดูว่าถ้าเป็นด่านกว้างอ่ะได้เปรียบไอ้ใบพัดอะแต่ถ้าเป็นด่านแคบอะชิบหายตายยับ
ดัน กว่า ไม่ ดูดิ UFS อ่ะ
โคตร ต้องไมเคิล
<laughs> พี่เจมจะมาเว้ย จับ <laughs> ปั่นเอ้ยตกไหมนี่ เออไม่ตกเว้ยชาร์จแบตหน่อย
เฮียอะไรวะเนี่ย
ไอ้ชินจัง
ไอ้ชิชินจังกวนตีนไหม
ชินจังแอนดรอย
กำหมัด เขาว่าชินจังกวนตีนเหรอ ชินจังกับคนนั้น
รวมกัน ชิน
<laughs> เออว่ะไอ้เหี้ยมึงเป็นชินจังโคดันเนี่ย
ไอ้เหี้ย ชินจังคนนั้น
กินนึกอย่างไร
ที่ต่อยเขาไอ้เหี้ยคอมโบเปล่าไอ้เหี้ยต้องชาร์จต้องชาร์จ
อ้าวตัวแล้วมึง
มิกกลับมาอันติดิ
ฮะ
กลับมาอันติ
กับอันติคือไง
กลับอันติอ่ะ
วิ่งจับอะวิ่ง SC น่าจะได้อยู่ปะ
เออ เออวิ่งวิ่งวิ่งเอ็กซี
ได้ได้ ได้ได้
อือ
ตกไหม ต้องคอนเทนต์ไหม ถือหัวฟาด มาดิ
คืออะไร
โอ้ยเรียบร้อยตก
เฮ้ย เฮ้ยเอ้า
เฮ้ย
คืออะไรวะ
สลามสร้างให้เหรอ
กันตก ใส่ของไว้อย่างสุดเลย
มันคืออะไรอ่ะ
อ๋อของกันตกของอันนี้ไง
มีด้วยเหรอเดี๋ยวนี้
นี่ไงมันที่มันวิ่งตามตัวของไอ้เนี่ยเห็นปะ
ไอ้ชี้ยมีได้ไงวะ
เออมันคืออะไรวะ
มันคือ
ไปไหนละ
เขางงรูบิกกันเลยอ่ะ ของกันโตกของเยอะเกิน
อ๋องงรูบิก
เขาว่ามีของเยอะเกิน
ไอ้เก <laughs> อุดหนุนกันได้ <laughs> จอบมีขายครับอุดหนุนกันได้
เขาบอกว่าอุดหนุนได้
อะไรวะ
ช็อปมีขายนะครับอุดหนุนกันได้อ๋อโอเคครับอันนี้คือไอ้เหี้ยไปมาคือให้พวกกูไปซื้อของเหรอ
เออไม่ใช้ไม่ใช้
ไปไปมามาให้พวกกูไปซื้อของแล้วเหรอครับผม
<laughs> ไปละพี่เจมของหล่นไปละ โอ้ย
อย่าคิดว่ามิกนะ ว่าเกมเนี้ยยังมีอยู่ยังไม่ปิดเลย
ยาจะตกมาแล้ว เอาพี่เอฟเล่นหมวก เต้นแล้วก็เจอระเบิด
เหี้ยโคตรสั่นเลยสัส
โอ้
เดี๋ยวเล่นแม่งปั๊มยาเอาไปโยนใส่มือเดียว
<laughs>
คนโลเลยไอ้เหี้ย หมดเวลาแล้ว
เกือบตาย
ลงคนจัด มันไม่กดเลย
โอ้โห
แคลสโกปั๊มปั๊ม
เฮ้ยไม่ตกว่ะ
โอเคได้ขวา
ไอดี GM ไอดีมิกไอดี GM
ใครบอก
ก็มีคนพูดอยู่เลยเนี่ย
เหรอ
เออ ไอ้เหี้ยระเบิดแน่นอน
ถ้าเจอดอกไม้ซอมบี้เรียบร้อยเลยนะ
<laughs>
ลุมมันเอ้ยลุมมันลุมมันเออ
ไอ้ยลุมได้อยู่ เอเคเขาว่ามิกสปอนเอให้วะไอเขาเรียกว่า GM สปอนเอให้มิก
ใครบอก
เนี่ยมีคนพูดอยู่ เออเขาบอกว่าเตะเตะมิก
ชินจังของมันดูแรงยังวะ
ไม่มันก็อายุ
มันเสียนะไอ้ชินจังเนี่ย
ไอ้เหี้ยแดกเม็ด
ชินจัง
มึงดูมันเล่นเนี่ย
ชินจังมันเป็นไอ้นี่พี่มันคือ player คนเดียวที่ GM สปอน A ให้แล้วเพราะว่ามันทำคลิปรีวิวอะไรเงี้ย
ใช่เหรอ
ใช่ทำคลิปรีวิวให้ใน YouTube อ่ะ
คิดไม่ไหวละ หมอนี่มันโกงกัน
คือเซียนใช่ไหม
เตะได้พี่คนนี้แม่ง
เออเดี๋ยวกูเตะ
ใช่เหรอเตะไม่เกิน
เออเขาบอกว่าเตะได้พี่
เตะได้ก็พอ
ไอ้เหี้ย เขาบอกว่าเป็นคนเดียวที่
ไม่เป็นไร
GM สปอนเอให้เพราะว่าทำคลิป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามิกวนมาให้
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรปั่น
เออ
เหรอ
เขาเลย
ดีครับดี
ไม่หา
เฮียกูว่าไอ้เฮียในคลิปปะเนี่ยถ้าเขาเป็นคนอัดคลิปเนี่ยในคลิปปะเนี่ยในคลิปกูไตเลยนะ
เตะไหมเนี่ยไม่เตะหรอกมั้ง
พังหมด
<laughs> ไม่รู้
เขาขอสล็อตหนึ่งแล้ววะเอาแล้ววะ ดูไหมเขาจะเตะใคร
<laughs>
มิกก็บอกดีเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องไอดีเนี่ย
เอาแซงแล้ว
ฮะ
ลองให้สอบบอกให้เขาไปทำในเว็บอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เขารู้เขาเราเคยบอกไปแล้ว
เขารู้แล้วใช่ไหม
เขาก็รู้แหละแต่เขาแต่ไม่ได้
ใส่กับไอ้นี่นะ armor ไอ้แก้ผ้า มันต้องใส่ได้ดิ
มากายกายชื่ออะไรเตะไปแล้วพี่เตะไอชินจังไป
ใครเป็นหัวห้องนะ
นั่นไงเตะกูไอ้เฮียพี่เจมส์เตะกู
ให้เพื่อนเขาเข้ามา
อ๋อโอเคโอเค พี่กายมา zylnazter โหตั้งชื่ออย่างนี้เหรอ
อ๋อไซนัสเตอร์
เออ โหพี่กายนั่นของอลังเลยอ่ะ
ตัวไหนวะพี่กาย
เออ zylnazter อ่ะเนี่ยคนเนี้ย
อ๋อ อ๋อนี่เหรอคนนี้เองเหรอ
ใช่ใช่
เราว่าอยู่เราเคยเห็นออนอยู่เป็นพี่กายตัวจริงนี่หว่า
ออนได้ พี่กายเคยเล่นพี่กายเคยเล่นเราบอกแล้ว